ครับสวัสดีครับเพื่อนๆบอนไซทุกคนนะครับ วันนี้เรามาทำหมากนะครับ หมากทรงต้นนะครับที่อยู่หลังข้างหลังผมนี่นะครับ พบกันอีกนะครับกับช่องบอนไซอีสานนะครับ เป็นหมาก แต่ว่าโคนคู่ก็ได้ครับแต่มัน ข้างหลังมันก็ เหมือนกลุ่มกอครับเพราะว่าข้างหลังก็มีลำอีก เพื่อนๆเข้ามาก็ฝากช่องด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เข้าลวด โยกกิ่งแล้ว รูปทรงจะออกมา สวยไหมนะครับแต่ฐานดีครับไม้ต้นนี้ฐานใหญ่ ฐานใหญ่มากนะครับ เฉพาะลำใหญ่มัน ตรงโคนนี่ก็ ประมาณยี่สิบนิ้วได้ครับแต่ต้นเล็กก็ประมาณหกนิ้วครับ ผมใส่กระถางเมตรห้าสิบไว้นะครับ ฐานใหญ่มาก ไม้เพิ่งขุดขึ้นจากดินได้ประมาณ สองปีครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้ทำครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเข้าลวดคัดกิ่งโยกแล้วจะเป็นยังไง